มันไม่ได้มีอะไรผิดไม่ได้มีอะไรถูกอยู่แล้วเราก็แค่ลองทำไปเรื่อยจนทำแล้วมันถูกแล้วมัน work อะค่ะแล้วก็แค่พัฒนาตัวเองเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะระบบ วี เอส เนี่ยมีอะไรที่ให้เราเรียนรู้แล้วก็น่าสนใจแค่เราลองเปิดใจค่ะ ชื่อพิมพ์สุทัศตาช้างประเสริฐค่ะรหัสสมาชิกหนึ่งศูนย์สองค่ะ การขายออนไลน์ในปัจจุบันนะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการอะไรที่สะดวกสบายและก็ความรวดเร็วค่ะอย่างเช่นเราต้องการที่จะเลือกสินค้าสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเปิดไปแอปขายของในโทรศัพท์มือถือที่เรามีอยู่อะค่ะแล้วก็แค่เลือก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 โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาไปเดินตามหาของตามห้างตามช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกไม่ได้รู้จักกับ Victory ค่ะ มีอยู่วันหนึ่งคุณแม่ได้ชวนเข้าไปในบริษัท Victory ที่รัชดาค่ะ ซึ่งเราก็เดินตามหลังคุณแม่ไปโดยที่เราเนี่ยไม่ได้รู้อะไรค่ะ แล้วเราก็ได้ไปได้ยินคุณแม่คุยกับพี่สมาชิกคุยกับพี่ทีมงานนะคะ แล้วก็แบบรู้สึกสงสัย พอสงสัยปุ๊บ แล้วก็ถามค่ะ พอถามแล้วก็สนใจ พอสนใจแล้วก็อยากมาร่วมงานค่ะ แล้วเราก็ได้ร่วมงานกับ Victory ค่ะ หนูเคยทำที่ห้างเป็นร้านฮอตพอตค่ะ ซึ่งมันเลิกดึกมากสี่ทุ่มเที่ยงคืนถึงห้องแล้วมันเหนื่อยมากๆ ก็ไม่ได้ทำ ไม่มีค่ะ เพราะว่าพิมพ์เรียนแค่สามวันเอง ระบบ วี อี เอส ของ Victory เนี่ยเป็นการขายของออนไลน์ ซึ่งการขายออนไลน์เนี่ยเราจะใช้เวลาไหนก็ได้ ซึ่งเราใช้โทรศัพท์มือถือเป็นประจำอยู่ทุกวันอยู่แล้วอะซึ่งมันก็ไม่ได้เบียดเบียนเวลาเรียนของพิมพ์ค่ะ ระบบ วี เอส เนี่ยเขาแบ่งการตลาดได้ดีอะค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนรุ่นเดียวกับพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเขาคงจะเดินหนีหรือไม่อยากมารู้จักเราอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเขาได้ฟังจริงๆแบบจริงจังอะค่ะเขาเขาน่าจะแบบมี attitude ที่ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าระบบ วี เอส เนี่ยมีอะไรที่ให้เราเรียนรู้แล้วก็น่าสนใจแค่เราลองเปิดใจค่ะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องศึกษาข้อมูลของรายละเอียดสินค้านั้นๆค่ะ พอถามอะไรพี่ๆทีมงานอย่างเงี้ยตอบเราตลอดก็แฟร์ๆพอเราศึกษาปุ๊บเราก็ต้องลองทำไปเรื่อยๆค่ะ ลองผิดลองถูกเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรผิดไม่ได้มีอะไรถูกอยู่แล้วเราก็แค่พัฒนาตัวเองเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ต้องโพสต์ขายโพสต์ขายตลอดถ้ามีลูกค้าสั่งของมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วบริษัทอ่ะเขาก็จะจัดส่งให้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเดินไปส่งของเองค่ะ ก็อยากเชิญทุกคนมาร่วมงานกับพิมพ์นะคะ ระบบ วี อี เอส ของ Victory เนี่ยมีอะไรให้น่าสนใจอีกเยอะมากๆเลยค่ะ แค่เราแบบได้ลงมือทำได้พัฒนาตัวเองค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ เวลาเราจะทำอะไรเนี่ย เราต้องทำให้เต็มที่ค่ะ พิมพ์ก็อยากเชิญเพื่อนๆนะคะ มาร่วมงานกับพิมพ์ค่ะ ฝากระบบ วี อี เอส ไว้ด้วยนะคะ